สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Shopee อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้จะส่งมาจากร้าน Pokémon Store นะครับ แต่ว่าถ้าจะ search หาเขาใน Shopee เนี่ย ให้พิมพ์ชื่อว่า 7 plus 7 นะครับ เพราะว่าคำว่าโปเกมอนของเขานี่มันสะกดยากนะครับ คือผมลองพิมพ์ละมันหาไม่เจอ อันนี้จะส่งมาโดย Shopee Express นะครับ เราทำออเดอร์ไปวันที่ 20 ตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ วันที่ 20 ตอน 5 โมงเย็นเนี่ย ทางร้านเขาก็เอาไปส่งให้ Shopee Express เลยนะครับ Shopee Express ส่งต่อให้กับ Flash วันที่ 21 ตอนประมาณตี 5นะครับ แล้วก็ Flash เอามาส่งต่อให้เราวันที่ 24 นะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่เยอะนี่ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้จัดส่งมาจากภูเก็ตนะครับ ซึ่งอยู่ทางใต้ส่วนตัวผมเองนี่อยู่แม่ฮ่องสอนทางเหนือเนาะ มันก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าดูจากระยะเวลาทั้งหมดแล้วก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ สินค้าในนี้นะครับจะเป็นสมุดระบายสีแบบที่ว่าใช้น้ำเปล่าในการระบายนะครับ ใช้น้ำเปล่าเติมเข้าไปในปากกาแล้วก็ระบายแล้วจะมีสีขึ้นมาเนาะ ทิ้งไว้สักพักกี่ชั่วโมงอะไรนี่แหละ แล้วเดี๋ยวสีมันจะหายกลับไปเหมือนเดิม สามารถนำกลับมาเล่นใหม่ได้ครับ เบื้องต้นแพ็กเกจนะครับ มาไม่มีปัญหาใดๆนะครับ มาในถุงกันน้ำเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมาเพราะมันเป็นแค่หนังสือนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูด้านในกันครับ
รอบนี้อาจจะไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะครับ เพราะมันเป็นถุงกันน้ำแกะง่ายครับ
แกะออกมาแล้ว ข้างในนี้จะออกมาเป็น สมุดระบายสี 3 เล่มตามที่เราสั่งไปนะครับ ก็คือเราสั่งไปก็คือ 3 ลายนี้เลยนะ ถือว่าถูกต้องนะครับ ใน 1 ชุดก็จะมีเป็นตัวสมุดกับปากกาให้นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูสักอันนึงเนาะ ตัวปากกานี่มันจะเสียบแบบว่าถอดออกได้นะครับ ถอดอย่างนี้ได้นะ มันจะมีพลาสติกมารองนะครับ ข้างในก็จะเป็นภาพต่างๆนะครับ 1 2 3 4 ก็จะมีทั้งหมด 4 รูปนะครับ ตามที่เขาแจ้งไว้หน้าเว็บตรงปกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาปากกาไปใส่น้ำแล้วลองมาระบายดูสักนิดนึงเนาะ วิธีเติมน้ำปากกานะครับ ก็คือให้เราดึงอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเขียนบอกว่าให้หมุน ไปทาง ด้านออนนะครับ แล้วมันก็จะออกมาได้ พอมันออกมาเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำใส่ในนี้นะนี่เราเติมน้ำใส่เข้ามาแล้วนะครับ ใส่เข้ามาประมาณนึงนะครับ แล้วก็นี่เราก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปนะครับ ขันกลับเข้าไปให้แน่นนะครับนี่ครับ ตอนนี้น้ำเริ่มออกมาแล้วครับเห็นที่มือครับ เดี๋ยวลองระบายกันดูนะครับ นี่นะครับ พอเราระบายปุ๊บ มันก็จะเป็นสีสันออกมาประมาณนี้นะครับนะครับ จะมีรูปที่ซ่อนไว้ด้วยนะ นะครับ ก็เหมือนกับเอาน้ำมาวาดระบายสีเนาะแต่ว่าสวยงามอย่างนี้ก็จะเพิ่มความอยากในการระบายสีให้กับเด็กๆนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าสินค้าเรียบร้อยดีนะครับ ทางร้านจัดส่งเร็วมากนะครับ เพราะว่า ผมสั่งปุ๊บเนี่ยทางร้านเขาก็จัดส่งให้ภายในวันเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าระยะทางมันไกลเนาะก็เลยนานไปหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งอะไรมาอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ